เข้าป่าตอนเย็นเนี่ยโอ้ยุงเยอะว่ะ เมื่อกี้เจอเห็ดนางลมล้มเข้าไป ถ่ายยังไม่จบคลิปเลย ต้องไปตัดต่อเลยดอกเห็ดอีหยังนั่น เห็ดขั้นร่มติอืม อีหยังขาวๆอักหลากอักเลือกคนจักเห็ดเห็ดที่กินบ่ได้นะพี่น้อง มาจอบเบิ่งเห็ดได้เห็ดมันบ้านได้เกิดตัวเนี่ย เห็ดที่เรากินมันไม่เกิดเลย แดดมันส่อง โอ้ยุงมันดุพี่น้อง ยุงมันดุเราต้อง เดินกลับบ้านแล้ว ได้อยู่นี่พี่น้องเมื่อนี่ ได้เห็ด ได้เห็ดมงกุฎกับเห็ดนางรม ไม่ได้เยอะวันนี้นะ เพราะว่า <coughs> เราเห็นเห็ด อยู่ในถ้ำลึกนะอยู่ในไอ้โพรงไม้แล้วมันลึกมาก อันตรายเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เลยไม่เก็บ เราเอามือล้วงเข้าไปเรากลัว อืม ยุ่งยุ่งยุ่ง มาหายเขาแถวว่ามันก็ได้กินค้อนเนาะ ได้กินค้อนมันก็มาตอม ขนาดสีสเปรย์แล้วนี่พี่น้องเขาต้องเฝ้าเล่นกัน อืม มาลุมตอมฉันใหญ่เลยเว้ย คนปีกนกอันนี้ ปีกนกอันนี้หลายหลายคนนะ <sighs> เออเอ้ย โอ้ยอีหยังคือเจ็บตัวเถอะวะ ว่าดีแล้วเข้าบ้านดีกว่า เจ็บตัวเยอะไป อืม ยุงมันเยอะเลยมันก็เลยหงุดหงิดพี่น้อง อืมมันก็เลยเฮ็ดให้ บ่เจอเห็ดเลยนะ มันหงุดหงิดเด้ ขึ้นไปทางไม้ดีกว่าขึ้นทางพี่ดีกว่า ขึ้นมาโน่นๆดีดีกว่าหมองนี้บ่เคยพายางมาจากเถีย เดินมาดีกว่าอะ แต่ว่าต้นไม้มันใหญ่เนาะเราก็ไม่อยากจะเดินมาไง แต่มันมี เราเดินมาดีกว่า มันก็สิย่างง่ายกว่ากันนะ เขาตายย่ามแล้วเอ้า เป็นย่ามนี่แหละพี่น้อง ป่าย่างก่อน นี่พี่น้อง อันนี้ เรามองลงไปนะทีนี้นี่เบิ่งติล่ะ เรามองลงไปตรงนี้เราเนี่ย ท้ายสวนโน้นตรงที่สว่างนะ แล้วทีนี้เรามามองดูตรงนี้นะ ลึกมากเลยนะตรงนี้นี่เห็นบ่พี่น้องมึงขอยางลงมานี่ เห็นบ่ ลึกถ่วมหัวเลยเนี่ยไผสิมาถมได้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมีแต่ห้อยกวางเต็มไปหมดเลย ดูสินี่ เท้ากวางเต็มไปหมดเลย มันย่ำบ่จักกวางจักหมาป่าแล้วกลางคืนพี่น้องเขาห้อง สนั่นหวั่นไหวอยู่เลาะนี่นะ โอ้ย ฝ่ายนั่งก่อน มันลึกมาก มันน่ากลัวพี่น้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปทำไมโอ๊ยมาเนี่ย ขึ้นโน่นกันบัดเนี่ยมึงที่ละ มันก็ลึกมากเลยโอ๊ยเห็นอย่างที่บาอยู่ โอ๊ยเมื่อย ย่างขึ้นโน่นซ้ำขึ้นภูเขาพุ่นน่ะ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  พุ่นน่ะบางหันข่อยมาจากพูนพุ่นน่ะ เมื่อยว่ะ ไปเก็บเห็ดกะบ่กล้าเก็บ มัน <laughs> มันอยู่ถ้ำลึกโพดเอามือล้วงเข้าไปเรากลัว ได้มาหน่อยนึง เออ เรากลัวเด้เนาะพี่น้องเนาะกลัวไอ้นั่นแหละสัตว์เลื้อยคลานเนาะ อืม เราต้องกลัวไว้ก่อนมันไม่คุ้มกัน อืม โอ้ยยังโผป่าโผดงค่ะ มึงที่ไหนพี่น้องน่ากลัวไหมดูสิ นี่มาถ่ายให้ดูนะ มึงที่ไหนลึกมากเห็นไหมเออ โอ้ย แสดงว่าต้องรีบขึ้นบ้านเลิกไม่ดีพี่น้องเจ็บตัวตลอดคลิปเลยพี่น้อง ดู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  อันเออมีดหนีบมือว้าย อีหยังก็สิบดีปะนั่น อืม หนีบมือคน มันอีหยังล่ะขาวขาวมองหัน เดี๋ยวบังคือคือคือเห็ดบัดหนึ่งนี่ เขายางผ่านมาแล้วล่ะแต่ว่าเขาก็อยากหูว่า มันอีหยังล่ะขาวขาวมันเห็ดอยู่บ่ ก็เขาก็นายตาข่อยเลี้ยวบ่เห็น ย่างไปอีกก็ได้ตัวเดียวนี้เออเออย่างมาแล้วก็ลบมาอีก ถือของอีน้องตุงนั่ง ก็เลือกโผดมันว่าอยากย่างมาเด้ มึงก็น่ะมันอีหยังกันแท้ ขาวขาวนี่คือข้าใจแต่เลี้ยวมาแต่หน้าต่างผุนอ้อ ก็แค่ ก้อนหิน เราก็นึกว่าเห็ด เบิ่งที่เราต้นไม้พี่น้อง นี่ ถึงถึงบอกไง เป็นพันๆต้นเนาะมีต้นไม้ใหญ่หมดเลยนะดูสิ พุ่นน่ะ ยืนต้นแบบแบบแบบอย่างนี้เลย นี่แค่นี้เวิ้งนี่ก็เป็น เป็นยี่สิบต้นแล้วบ่เนี่ย มีแต่ต้นไม้ขนาดใหญ่เลยนะพี่น้องมึงดู ใหญ่มาก ท้ายสวนยิ่งเยอะ เยอะมากเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ ซื้อมาทำไมที่มีแต่ที่ว่างเปล่านะพี่น้อง อืม แล้วเราก็มาจ่ายภาษีเยอะๆบอกกันแล้วพ่อใหญ่ ก็ยังดีเอาได้ได้ได้เก็บเห็ดแต่ว่าเบิ่งติล่ะ นู่น ดู มีแต่ต้นไม้ใหญ่พี่น้องมาสำรวจต้นไม้ใหญ่เนาะพี่น้องมือนี่ เก็บเห็ดกัน บ่ได้ก็บ่ได้เยอะพี่น้องมือนี่เจ็บตัวทั้งคลิปเลย <laughs> เป็นอีหยัง เจ็บตัวทั้งคลิปเลยว่ะ นั่นละตะกร้าสันนะอ่ะ ต้นนี้ ทางน้ำไหลบ้างแน่ บ่มีเงินมา บูรณะขนาดนั้นดอก นี่นี่หันมาตรงนี้ก็ต้นไม้ใหญ่พี่น้องบางทีล่ะ โอ้ยอันนี้มันอยู่ในกล้องเฉยๆเลยพี่น้อง จริงๆแล้วดูสิ ใหญ่มาก เออสิบอกเลยว่า ใหญ่มากเลย อ้อถืออุปกรณ์หลายอย่างเว้ยมันก็ หนีบมือเอา เออโอ้ยนั่นน่ะเฮ้ยจริงๆนะ ไม่ไหวแล้วว่ะต้องเข้าบ้านนั่นแหละ เพราะมันเจ็บตัวเกินไป ไม่ไหว ขอเอาขนมมาวานให้สัตว์พี่น้องเอาขนมปังที่มัน มันจะหมดอายุนะเออ ที่ว่า อีกประมาณวันหนึ่งนะ นั่นแหละเอามามา มากระจายนก พวกนกพวกกระรอกเขาจะได้มากินกลางคืนนะนะ เออเอามาให้เขาเกิดประโยชน์ดีกว่าเราจะไปเผาไฟทิ้งเนาะ เออ อืม อืม อ๋อ เดี๋ยวก็ ไม่มองไกลๆเดี๋ยวสะดงสะดุดล้มอีก หรือว่าเราเข้ามืดเกินไปวะ เราเข้าป่าตอนมืดเกินไปมันก็เลยแบบ มีแต่แนวเจ็บตัวเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยเจ็บตัวเกินไป เข้ามืดเกินไปมัน ทำให้เราเจ็บตัวเด้ มึงที่ไรพี่น้องอุโมงค์ตรงนี้เห็นไหม โอ้ย อืม สิเฮ็ดจังไดพี่น้อง ดูสภาพ ข่อยกับพ่อใหญ่ว่าโอ้ยเนาะ ไม่ใช่จะได้ ไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะได้พี่ดีๆทั้งหมดนะ มันก็จะเป็นแบบสี่นะพี่น้อง เฮ็ดอีหยังล่ะคืออุยุปตะขี้เดียดแต่โอ้เฮ็ดอีหยังล่ะ เอาเฮ็ดตัวนี้ล่ะ เรื่องเหลียงนี่พี่น้องแล้วพุ่นน่ะ อืมเฮ็ดตัวนี้